ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิธีเอาชนะคนขี้อิจฉา นินทา ให้ร้าย โดยไม่ต้องแก้แค้น มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ เชื่อว่าในชีวิตคนเราทุกคนต้องพบเจอกับคนประเภทที่ขี้อิจฉา จ้องจะเอาชนะไปซะหมดทุกเรื่อง แต่การที่คุณลดตัวไปโต้ตอบกับคนแบบนั้น มันไม่ได้มีผลดีอะไรกับคุณเลย เพราะไม่ว่าคุณจะใช้เหตุผลอะไรมาอธิบาย คนประเภทนี้ เขาก็จะไม่เปิดใจรับฟัง เพราะเขาไม่อยากรับฟังสิ่งที่คุณพูด แต่เขาเพียงต้องการที่จะเอาชนะคุณให้ได้เท่านั้น เพราะเขาไม่ได้ต้องการข้อมูลที่ถูกต้อง แต่เขาแค่ต้องการเอาชนะคุณ ไม่ได้ต้องการสืบหาข้อเท็จจริง เพียงเขาอยากเห็นคุณแย่ลง หรือเพียงแค่กดคุณให้ต่ำลงไปกว่าเขา วันนี้ Happiness Channel มีกฎธรรมชาติ แบบที่เข้าใจง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเอาชนะคนขี้อิจฉา นินทา ให้ร้ายได้ มาฝากดังนี้ค่ะ หนึ่ง อย่าลืมว่าคนที่อิจฉา คิดร้าย เกลียดชังคนอื่น ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่แล้ว ใจที่ร้อนรุ่ม เครียด กังวลนั่นแหละ คือนรกที่คอยกัดกินใจในใจเขา ดั่งคำที่ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ การอิจฉา เกลียดชังคนอื่น จึงเป็นการทำโทษคนคนนั้นอยู่แล้ว ดังนั้น อย่าไปคิดแก้แค้นเขา ให้กฎแห่งกรรมจัดการดีที่สุด เพราะถ้าคุณตอบโต้เขากลับ มันจะเป็นกรรมของคุณด้วย สอง ข้อสำคัญคือ คุณอย่าดูถูกคนแบบนี้ ลากไปลงนรกในใจกับเขาด้วย คุณต้องอยู่บนสวรรค์ในอกของคุณ โดยไม่ยอมลงไปทุกข์กับพวกเขาด้วย แม้แต่นิดเดียว เพราะถ้าคุณลดความสุขและสงบใจของคุณ มีความทุกข์เพิ่มขึ้นเพราะคนเหล่านี้ แปลว่าเขาชนะ หมายความว่าเรามีหน้าที่แค่ดูแลจิตและใจของเราให้มีความสุข ไม่รุ่มร้อน ไม่เครียด ไม่กังวล อย่าลดความสุขของตัวเอง ด้วยการคิดแก้แค้นคนอื่น ใครพูดอะไรมา ก็ไม่กระทบกระเทือนจิตใจคุณทั้งสิ้น เหมือนมีเกราะกำบัง น้ำลายยาพิษของคนอื่น คนที่อิจฉา เกลียดชังคุณ จะยิ่งหัวเสีย เพราะเรื่องที่เขาทนไม่ได้คือเห็นคุณมีความสุข มีคำกล่าวที่ว่า การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือ คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพราะการที่คุณรุ่งเรืองขึ้น ดีขึ้น มีความสุขขึ้น คนขี้อิจฉาจะยิ่งทนไม่ได้ ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้น ยิ่งร้อนรุ่มในใจมากขึ้น เหมือนตกนรกทั้งเป็น แต่หากเขาได้เห็นการที่คุณมีความทุกข์ ร้อนใจเหมือนพวกเขา จะยิ่งทำให้เขาสะใจ สาม ลงมือทำบางสิ่งเพื่อปกป้องตัวคุณเอง การไม่ยอมให้น้ำลายคนอื่นมาเป็นยาพิษในใจคุณ ไม่ได้หมายความว่าคุณยอมเป็นพรมเช็ดเท้าให้คนอื่น ให้ไตร่ตรองอย่างดี ในการที่คุณจะได้ทั้งสองอย่างคือ หนึ่ง มีเกราะป้องกันจิต ไม่ให้ตัวเราคิดลบ และทุกข์ไปกับคนคิดร้ายด้วย สอง มีมาตรการป้องกันตัวเราเอง เพราะเราต้องเป็นคนฉลาด และมีไหวพริบในโลกนี้ด้วย ความสุขทั้งมวลของคุณ คุณเป็นคนควบคุมร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความสุขอยู่ในใจของคุณเอง อย่าลดตัวไปตอบโต้คนชั่ว ด้วยวิธีการแบบเดียวกัน พวกเขาจะเก่งกว่าคุณ ในวิธีการต่ำๆแบบนั้น เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม วิธีเอาชนะคนขี้อิจฉา นินทา ให้ร้ายโดยไม่ต้องแก้แค้น หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ